บ่ให้มันเข้าสวน
เชียกเลย
<laughs> ไล่นำบ้านนี่บ้านดั้งเดิมนะพ่อ
เออเดิมเลยบ้านเก่าเลยตัวนี้
โอ้ ร้านบนอีกลายแท้พวกเรา
เออล้านมัด
หลาน ตรี
หมูไปเข้าสวนท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยใส่
ไทยนี่มีป่ะ
ใส่กัง ไว้ บ่ให้มันไปเข้าหัวเข้าสวนเนาะโอ้เห็นวิถีชีวิต เพิ่นมาแต่หูดเข้าแน่แล้วก็อัน นั่นแน่เนาะ ตามเข้าตามน้ำสบายดีท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าบรรยากาศคอยค่ำแรงๆตอนนี้ก็ ทีมงานเฮาก็ มาอยู่ที่บ้านกังถือว่าเป็นบ้านกังคุ้มที่สามแล้วเนาะ มันมีสามบ้านเนาะบ้านกังเนี่ย ตัวนี้เป็นคุ้มที่สาม น่าจะ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้น่าจะหยุดไว้เพียงที่บ้านกังนี่แหละเนาะ เนาะทีมงานเฮาเห็นแล้ว เพิ่น ตำเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิมาแวะเบิ่งเพิ่น สำบายดีพ่อเอ้ย โดยโดยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง นั่งเล่นเนาะ นั่งเล่นสูบยา เบิ่งแม่ตำข้าวก่อน
อันนั้นไอ้ไปถ่ายไปตก
ตำข้าวบ่แม่ ตำข้าวบ่
อันเอ๊ะถูกแล้วเดี๋ยว
แม่บ่ฮู้ความลาวนะ
โอ้แม่บ่ฮู้ความลาว
เชียก
เพิ่นให้ถ่ายอยู่บ่นี่
อืม
ถ่ายได้อยู่บ่นี่ ว่าอยากถ่ายเพิ่นตำข้าวนี่ได้อยู่บ่วะ
ได้
ได้เนาะ
ได้
โอ้
บ่คล่ำดอกนี่
ไม่ไทยมันจะเรื่องตัวมันจริงเงาะน้องมันเนี่ยยักมันนักกระโช
เนาะ แม่เฒ่าเพิ่นกำลังตำข้าว
เนี่ยอ้วนเชอะนะ
โอ้
เราน้ำพุ
พี่น้องบ้านกังเฮา ตำแล้วมาฟัดบ่
นั่นเองก็ติดไปแล้วจ้ะ
เออ เพิ่นบ่ฮู้ความลาวเนาะ
นี่ นี่
พี่น้อง
เบิ่งหมูเพิ่นนี่
โอ้เพิ่นใส่คา ใส่คาไว้ บ่บ่ให้มันเข้าสวน
เชียกเลย
<laughs> ไล่นำเฮาก็ได้ แม่ตำเข้า โอ้ ตำข้าวมือเนาะแม่เนาะ
เพิ่นเอา
ดี
เพิ่นเอาไม้เสียบคอไว้เนาะ
ตี้บ่ตอนนั้น
น่ะ
ตี้บ่ตัวหมู
อันมุดพอได้นะอันจ้าพงเนี่ย
หมูแม่ลูกอ่อนเพิ่นยังห่วง
เนี่ยจะก็
ทางชวนนะ
มันเข้าสวนเนาะแล้วใส่ข้าวไว้
โอ้ เข้าสวนแล้วใส่ไม้อยู่คอไว้เนาะเพิ่นบ่
ก็พูดเลย
ผู้บ่มี
หมูแม่ลูกอ่อนเนาะเพิ่นตกใจ
มันบ่ให้เด้อก่อนเออเราลูกมันตัวตันนะ
เออ
แม่นแม่นแม่นแต่ก่อนพวกลูกกระต่ำคือกัน
เออ
พวกลูกกระต่ำคือกัน
แต่เป็นคกเหยียบได้ทางพู้น
จ้า
บ่คกอันนี้ก็เคยใช้
อืม
เคยใช้อยู่ โอ้นี่ใกล้ใกล้สิแรกแล้ว
ยายอัตนาอ้วนเชอะคือ
ตอนนั้นก็ฟัดเลยเนาะ
น่าจะไปซักเข้า
อ้วนโอชโรเลย อ่าในไทยว่าจะปัดเลย
อืม
ที่เราเนี่ยไทยว่าปราเนี่ย
<laughs>
ไอ้จังกูได้ไอ้กระเดาะหน้าเฮ้ย ก็ใครอึดได้ชอบลิกจิ้มลิกไร
เข้าใจเลยเนาะเพิ่นเว้าหยังบ่เข้าใจเลย
แต่เราบ่ฮู้เลย
เพิ่นเพิ่นเว้าหยังก็
เป็นว้าวมาไทยไทยว่าคบนี้คบจำเขา
เออให้คกตำข้าวเพิ่นน่ะ นี่เนาะ หมูไปเข้าสวนท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยใส่
ไทยลิกมันมีป่ะ
ใส่กัง ไว้ บ่ให้มันไปเข้าหัวเข้าสวนเนาะเวลามันไปมุดหัวมุดหยังมันก็ สิคาไม้อยู่คอมันนี่แหละท่านผู้ชม
เนี่ยไทยลิกขึ้นไม่ได้
ไอ้ลูก
หมู
หมูหัน
โอ้เพิ่น
เออ
เพิ่นเอาห้ำมาแลกเอาลูกหมูบ่เนี่ยโอ้สอบหนึ่งบ่
เออ บ่ได้หลายชอบ
หลาย
แต่ก่อน <laughs> มันให้แต่ก่อนสองสามชอบ
โอ้สองสามสอบจังได้ตัวหนึ่งเนาะ
เออ
ถือว่าเอาเอา
ที่ให้ปันกันอยากเลี้ยง
อืมป่านอ้ายป่านน้องไปเลี้ยง
เออ
อืมบ่ได้ขายเนาะแลกเอา
บ่
ถือว่าตอนตอนเช้าก็ตำบ่พอตำข้าวนะ
ตำ
ตอน
ตอนเช้าก็ตำ
ตอนแลงก็ตำ
ตำ
ตำตอนเช้าแล้วมากินตอนแลงบ่
เออ
ตำตอนแลงมากินอื่นเช้า
เออแม่นแหละ
โอ้ ถือว่า ถือว่าพ่อนี่ฮู้ความลาวดีเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ฮู้หลายนะพอ
แต่แต่พอล่มได้เนาะ
นมได้พ่อเคยไปอยู่นอกบ่
เออ บ่แต่ก่อนนั้นห้องแล้วลูกพ่อหัน อายุแปดสิบแล้ว
โอ้
อืม
บ่แม่นเคยเป็นนายบ้านบ่คือว่าเว้า
บ่บ่
ความลาวได้
บ่
บ่เนาะ
เออ
แต่ว่า
บ่ฮู้หนังสือเพื่อนว่าให้เป็นในบ้าน
บ่ฮู้หนังสือ
หมอบ่ฮู้หนังสือก็
<laughs>
อายหมู่เด้
เออ
ไปประชุมมัน <laughs> บ่แล้วก็ค่อยเว้า
เออ แต่ก็
เออ
ก็พอเว้าได้เนาะ
เออ
พอเว้าได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
อืม
พอเว้าได้เนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่า ไปเอากัน
แบตอันใดก็เบิดละ
เด้อแม่เฒ่าขอบใจเด้อ
ได้จ้าจ้า
แต่เด้อ
ขอบใจขอบใจอยู่ดีมีแฮงเด้อ พอเฒ่าซื้อหยังก็ลืมถามซื้อแล้วเด้อนี่ได้
เอ่อพ่อเฒ่า
โดย
เอ่อ ลูกเอ่อ จุยุ่ง
จูยุ่งโอ
เออ
อีพ่อนี่ชื่อจุยุ่ง
้
เออเจ้าเจ้าโดย
จูยุ่ง
อายุประมาณแปดสิบปี
แปดสิบ
แปดสิบแล้วเนาะ
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
อืม อืม
หัก
มัดอยู่บ้านนี่บ่มีดอก
รุ่นเดียวกัน
คนอายุ
คนตายหมดเออ
นี่เนาะ โอ้
ยังแต่พ่อนี่เออ
รุ่นเดียว อ๋อ
ก็เป็นเป็นก่อนไหน
อืม
ข้อยเห็นมัดก็หมอนี่หมอนั้นปีนี้ปีนั้น
สาธุให้พ่ออายุมั่นขวัญ
ก็รู้มัดเออ จุ
อยู่มันคอนยืน
ยืน
เออ
นะพ่อเด้อ โอ้เป็นเจ้ากกเจ้าเล่าเลยเนาะ
เออ
<laughs>
บ้านนี่บ้านดั้งเดิมนะพ่อ
เออเดิมแล้วบ้านเก่าเลยตัวนี้
โอ้
อืม
เออ
จังจังได้ย้ายออกไปพุ่นบ่
เออยอกออกไปนะพุ่นออกไปไปนี่
บะ บ้านนี้จักเส้นคนละ
อุ้ยลายลูกเอ้ย
พ่อเกิดมาก็เห็นแบบนี้เลยบ่
เออมา
ว่าแต่พ่อเกิดมาก็เห็นแบบนี้เลยบ่บ้านนี่
อีพ่อเกิดมานี่ เห็นแบบนี้เลย
เออ เฮาบ่แม่นเกิดอยู่บ้านนี้ได้อยู่บ้านหั่นอยู่บ้านห้างยังแต่ศัตรูนั่งเออ
อ๋อ บ้านเก่าพุ่นอีก
เออบ้านเก่าได้
ก่อนก่อนสิย้ายออกมาอยู่พี่อีก
เออนี่ย้ายใหม่นี่นี่ได้
อ๋อ ย้ายปีใดพ่อนี่
โอ้
ย้ายเอ่อระหว่างเจ็ดเจ็ดสามไป
ปีเจ็ดสิบสาม
ปีเจ็ดสาม
เออปีเจ็ดสิบสาม
ย้ายมานี่
เออมัน
โอ้แล้วจังได้แจกย้ายออกไปอยู่พุ่นเนาะ
เออเจ็ดสิบสาม
ห้าสิบปี
อืม เอาจังสั้นแล้วพ่อขอบใจหลายๆโดยโดยขอบใจขอบใจอ่าร้านบนอีกหลายแท้พอเรา
เออห้าสิบปีได้ถึง เออล้านมัด
หลานป้า
ลูกหลานหลายเนาะ
เอ้ยล้านได้
ต่ำแล้วเพิ่นก็มาฟัดเนาะท่านผู้ชม
ตรีตรีนี่หมู
พาให้แล้วไม่พายเงา
เดี๋ยวท่านผู้ชมอ่าก่อนกลับทีมงานที่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอ่าบรรยากาศยามแลงๆเนาะตอนนี้ใกล้สิค่ำแล้วเนาะทีมงานของเราก็น่าจะเตรียมกลับบ้านกลับซ่องแล้วท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศอ่าบ้านกลางยามแลงๆเนาะเนาะไปโซนทางนี้เราก็ได้เห็นหลายอย่างหลายอันเนาะมื้อนี้โอ้เห็นวิถีชีวิตเพิ่นมาแต่ฮูดข้าวแน่แล้วก็อันนั่นแน่เนาะตำข้าวตำน้ำถือว่าบ่แม่นของธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังนี้เราได้ขึ้นยามแล้วเมื่อกี้นี่เนาะท่านผู้ชมทีมงานเราเตรียมเดินทางกลับอ่าบ้านกลับซ่องเนาะมื้อนี้โอ้จนค่ำเนาะท่านผู้ชมถือว่าได้เห็นหลายอย่างหลายอันเนาะมื้อนี้แรงๆเด็กน้อยเพิ่นก็มาลิ้นมาหยัง
วิ่งแล้วไม่อัดคลิปแล้วอ้าหยุด
<laughs> ผู้ใดและผู้ซื้อสินเนี่ยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เพราะว่ามันทำแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจ
อืม